ในที่สุดฉันก็ได้มาจนได้ เลิศเลอ perfect จ้า ฉันก็ได้มาละ สาธุ สาธุจ้า มาวัน มาวันพระด้วยนะ คนเยอะมาก ขอบอก ถ่ายข้างหลังวัดหลังพระเนาะ คนเยอะ โอ้ยมีซากุระด้วย <laughs> เขากำลังสร้างใหม่ตรงนู้นด้วยนะครับ เนาะ อืม นี่นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาเที่ยวได้เนาะ สวยๆเลย วัดอะไรนะ วัดพระธาตุซ่อนแก้ว <laughs> ผาซ่อนแก้วนะครับ
อวยพรให้เราตั้งใจได้มากันแล้ว ทำบุญไหว้พระก็ถือเป็นการพักผ่อนจิตใจเนาะพี่นะ การที่เราได้มีโอกาสได้มาไหว้พระขอพรก็จะเป็นการพักผ่อนจิตใจ
เนาะ
อาจจะ
เห็นไหม
สวดมนต์บ้างไหว้พระบ้างก็แล้วแต่
สวยจ้า
แต่ถือเป็นการพักผ่อนนะสนุก
อะ
วันนี้เรามาก็บรรยากาศดี
ก็ว่าไม่มีใครเดินมา
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วอากาศดีอย่างเงี้ย
มันตันนี่เอง อ้า
ธรรมชาติของเรา
ย ในที่สุดก็มา
และตัวเราเองเราก็อยากอยู่กับคนน่ารัก
วัดที่อยากมาเหมือนกัน
อยากอยู่กับคนมีเมตตา
เนาะ
ฉะนั้นถ้าเราอยากอยู่กับคน คณะ นักร้องศิลปินลูกทุ่งนะครับ ยิปซีศรีสาครนะ เรารู้จักไหม ใครบ้างเลย
ลูกแก้ววิเศษ บอกข้าเถิด ปอนดูดีหรือเปล่า <laughs> ดูดีสิ ไม่ดูดีได้ไง
แม่บ้าน
เดินมาด้านในกันเนาะ คนเยอะ จ้า
Take beautiful souvenir photos with the five Buddhas. Please come this way. All the money went into creating J D Shwedagon. Wait only three to five minutes to receive the picture, image file sent free via Line or email.
โลด ภาษาอังกฤษโลดจ้า
อ้ออ้อ น้องอ้อ อ้อหาบาทให้หลวงพี่ใบหนึ่งได้ไหม
เดินเข้าไปเที่ยวด้านในก่อนเนาะ
ไปไว้ตรง สองใบ
ดูสิ ตื่นเต้นมาก
เอ่อขอบอกบุญนิดนึงนะครับคุณคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายนะโยมพ่อโยมแม่ ได้ยินเสียงพระลูกชายไหมเนี่ย ได้มาบวชพระกันก่อนนะครับวันนี้จะมีบวชพระสิบห้าองค์เลยนะสิบห้ารูป จะเป็นพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา แต่ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะจ๊ะ บวชพระเป็นไงบ้างโยมทุกวันนี้การบวชพระนี่คือการต่ออายุพระพุทธศาสนานะ มันต่ออายุพุทธศาสนาแล้วก็ต่ออายุเราด้วยนะ ต่ออายุของเราหมายความว่า
เขาก็จะถวายด้านหน้าก่อนเนาะ
อายุหน้าที่การงานเราอายุธุรกิจของเรา
ด้านใหม่เขาไม่ถวาย
จะได้มีความมั่นคงยาวนานยิ่งขึ้นความรักของเรา นะครับจะเป็นของพี่ของเพื่อนของญาติก็จะได้ยืดยืนยาวเพราะเรามาช่วยกันต่ออายุให้พระพุทธศาสนาบวชพระกันปากพระป่ากันนะแม่สักไม้หนึ่งตรงบันไดทางขึ้นนะครับ ช่วยกันหน่อยแม่ช่วยกันหน่อยนะจ๊ะเพราะว่ายังยังไม่มีผ้าไตรนะครับ บวชพระเนาะพ่อเนาะ พ่อชอบที่ต้นพระป่าตรงนั้นเลย
เอา ทางลงอันนี้ฉันขึ้นทางลงอยู่แล้ว
จ้ะ
อ่ะสวยมากจ้า
อนุโมทนาบุญครับเดี๋ยวพ่อพ่อบอกอยากจะพระภิกษุสงฆ์นะครับในพระพุทธศาสนา ไม่ธรรมดานะโยมนะ
ดูวิวทิวทัศน์ด้วยนะครับ
อ่าไม่ได้บวชกันง่ายๆเนี่ยบางทีนะโยมอยากจะบวช
ดู
มันปัจจัยอะไรอะไรก็ไม่มีผ้าไตรก็ไม่มี จะไปหาใครใบ
ที่นี่ เขาก็ยังไม่ให้ถาง
เซ็น ใบรับรองก็ยากทุกวันนี้ใบสมัครบวช
ป่าแต่โซนนู้นถางแล้วนะ แต่เริ่มถางไปบ้างแล้วนิดนึง
อย่างกับออกโฉนดที่ดินเลยนะ เอ่อญาติโยมจ๋าโมทนาบุญอย่าลืมเขย่าครับพี่โยม เคยมีเจ้าของธุรกิจนะมาเขย่า เขย่า อธิษฐานรวยธุรกิจนะครับ ที่เราที่เราที่เรา เขาถือ รวยแล้วก็
มาน้อย โอ้โห สวย วิวจ้า